ไป7249นะคะ7249คันนี้มาดูค่ะ Honda PCX 160 cc ผลิตปีรถปี 23 นะคะ เข้าย้ายมีจ่ายเพิ่ม800นะอย่าลืมนะคันนี้นะคะ บังโคลนบังลมพักเท้านะถ้อยเสียนะคะโครงเหล็กท้ายนะคะ ครูดนะตัวนี้ระบบไฟมีปัญหา แต่สตาร์ทได้อยู่นะคะกี่ขวดรอบคันค่ะกับข้างซ้ายขวาคู่ด้วยไฟหน้าคู่อีกต่างหากระบบสตาร์ทมือชำรุดจากโอเคมา60,000 60,000แล้ว60,000ลงไปอีกพันซื้อมา60,000 60,000 60,000 60,000ขายเลยนะ60,000 บาท 61,000 61,000 61,000 62 62 62 62 62 62 62 63 63 63 63 63 64 64แล้วก็ไม่ได้ค่ะ64 65 66 66 66 66ออนไลน์67 67 67ต่อไหม67ละ67 67 67จะขาย67,000 68 68 68 68 68 69 69 69 69 69จะขาย60,000กับ70,000 70,000 70,000 70,000 71,000ที่รถสดำ71 71ขายนะ70,000กลับไปที่72,000 72,000 73 73 73 73จะขาย73,000ออนไลน์ได้ไปแล้วจ้ะ73,000เป็นเลข
1026
1026นะคะดิฉันดึงจังหวะรอแล้วนะคะตอนเคาะนะเพราะฉะนั้นออนไลน์คะดิฉันรบกวนนิดนึงขยับจังหวะกดของท่านหน่อยนะคะท่านจะไม่ได้รถนะ7250ค่ะยามาฮ่าฟิน115คันนี้ผลิต23.23นะจ๊ะเขาย้ายจ่ายเพิ่ม800ที่ขวนรอบคันนะคะบังโคลนหน้าบังลมหน้ากากโครงเหล็กครอบถ้อยเสียครุ่นหมดล้อหลังคดด้วย17,000 17,000 17,000 17,000พันซื้อมา17,000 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 พี่แสดงนั่น18 9 9 9 9 9 9 9 9 20,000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 ยังไง20,000 20,000 20,000ขายนะพี่แสดงนะ21,000 21,000อะไรมาก่อน21,000อะไรมาก่อนเดี๋ยวร้านยกมือใหม่22,000 23เลยนี่23 33 24 24 24,000 24,000 24,000พันหนึ่งซื้อมา2,500 2,500 2,500มา2,500เลยนี่แสดงคนนั่ง2,500 2,500จะขาย25,000 25,000ค่ะขอป้ายหน่อยพี่718ขอบคุณมากๆค่ะทุกท่านกันไปค่ะ7251 PCX 160ตัวนี้
บังลมซ้ายแตก
ขออนุญาตแจ้งเพิ่มนะคะบังลมซ้ายแตกนะPCX 110 cc ปี 23ค่ะคันนี้มีค่าย้ายจ่ายเพิ่ม800นะคะบังลมนะคะมือเบรกพักเท้ากาบขวาฝาครอบโครงเหล็กนะคะครูดนะคะแบตเสื่อมไฟหน้าครูดด้วยขีดข่วนรอบคัน62,000ค่ะ62,000นี่62,000 62,000ไม่ได้62,000 62,000 62,000 62,000อะไรกดเก่า3 6 3 6 3 6 3 6 3 6 3 6 3ขายเลยนะ63ขายเลยนะ63 63 64 64 64 64 65 65 65 65 65กดมากดมา6 6 6 6 7 6 7 6 8 6 8พันเดียวพันเดียวมา6 8 6 9 6 9 6 9 70,000จ้า70,000 71 71 71 71 72 72 72 72 72 72 74 74 74,000 74,000 74,000จะขายจ้า74ขายนะ74,000ขอบคุณมาก74,000ค่ะ1026 7252ค่ะ PCX อีกแล้ว 110 ซีซีค่ะผลิต23ต่อ23นะคะ 11,000 โลทุกท่านนะมีค่าย้ายจ่ายเพิ่ม800นะคะ บางคนบางลมไฟหน้ามือเบรกนะคะพักเท้าข้อไอเสียกาบซ้ายขวานะคะครูดนะหม้อกรองอันนี้เปลี่ยนใหม่ให้โครงเหล็กท้ายคู่รีโมทมันแตก อยากกี่ขวดรอบคันค่ะ 56,000 ค่ะ 56,000 ค่ะรับไปไหม 56,000 ยังไงลูกพี่ 56,000 ได้นี่57 57 57ยกมือ57 57ละลายให้มัน7ละลายนะ57 57 57 57 57ไม่สู้ไม่สู้ขายนะจ๊ะ58 58 58 58 58 58 59 60,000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 ละ60,000 60,000อะไร60,000 60,000 1 61,000 60,000นะคะนะ60,000 60,000ยังไงจ๊ะ60,000 60,000ขายนะ62,000 62,000 62,000ที่ลานก่อน63 64 64 65 65 65 65 66 66 66 66 67 67 67 67จะขาย67,000 68 69ไม่จบ69 69 69ยังไง69 69 69ใส่หัวด็อกแดกไม่เอาแล้ว 69,000 บาท หมายเลข1035นะคะ ขอบพระคุณค่ะออนไลน์ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะ7253จ้า แกรนด์ฟิโน125 ซีซีนะคะผลิต 22.23 ทุกท่านคันนี้ บางคนกับข้างกระจกนะคะท่อไอเสียมือเบรกไฟครู่นะคะไฟเครื่องโชว์ไฟ ABS โชว์ดูก่อนนะจ๊ะแจ้งแล้วนะมีค่าย้ายจ่ายเพิ่ม800นะคะบางลงไฟเลี้ยวนะคะโครงเหล็กท้ายครูดค่ะ 36,000 ค่ะ 36 37 37นี่37 37 37ที่ลาน38 38 38 38 38 38ออนไลน์38ออนไลน์38 38ยังไงคะสู้ไหม38 38ไม่สู้ขายนะ38 38 38,000 38,000จะขาย38,000รับไปเลยค่ะออนไลน์ขอบคุณมาก38,000 1001นะคะได้ไปที่ราคา 38,000 ขอบคุณจ้าคันต่อไปค่ะ7254บริเวณ110 ไอคันนี้ ผลิต 22.23 ทุกท่าน 14,000 ลนนะคะคันนี้ไม่ต้องย้ายจ่ายเพิ่ม800นะฮะบางลมบางโคนนะคะขาตั้งนะอาร์มเหล็กหลังกาปิดถ้อยเสียนะคะ ทุกครู่นะคะแล้วเริ่มมีสนิมแล้วด้วยมีรอยขีดข่วนรอบคันอันนี้สำคัญที่สุดแจ้งหยุดใช้นะคะหน้ากากครูด้วยเรื่องตัวถังเป็นสนิมไปอีกนะใครไปทำได้เชิญค่ะ 25,000 25,000 25,000เป็นใครรับจบไปเลย 25,000เป็นคนรับจบไปแล้ว 25,000 26หน้าหลัง 26เสื้อเทา27 27 27 27 27 27 28 28ลอยมา28 28 29 29คนนั่งแสดง29 29,000จะขายได้นะ29 30,000 30,000 30,000ด้านหน้า30,000 30,000 31 31พี่แสดง31 31 31 31จะขาย31,000 32,000 32,000 32ราคาเปลี่ยนแล้วนะ32 32 32ในนี้สปะจะขาย32,000 671นะ